พี่วาด เจ้าขาว แล้วก็ข้างนอกก็ เจ้าลายแดงสามตัว นี่ในนะหนึ่งสองสามข้างบนลายเดียวกัน ลายแดงสามตัว แม่รอด แม่รอด แม่ตาล แม่ใบเฟิร์น แม่ใบเงิน เจ้าเทา เจ้าส้มฉุน เจ้าส้มโอ เจ้าส้มจุก อ้าว ลืมแล้ว โอ้ย เดี๋ยวค่อยไล่เนาะ นู่นเจ้าขุนเนาะลูกชายคนโตนั่งโขดโหมดอยู่นั่นเนาะ นอน ตัวเบิ่มเลยนอน กินแล้วก็ไปนอนสบายเฉิบแหละลูกชายคนโต สวัสดีค่ะ คุณสุชาติเลิฟสองค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกช่องค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหกท่านเด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้ง FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ ก็ที่คอย สนับสนุนส่งกำลังใจให้เราทุกๆไลฟ์จ้ะจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณ เราก็พยายามที่ ไลฟ์ แล้วแต่คลิปอยู่หม่องเก่าๆเดิมๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็ ขอให้พ่อๆแม่ๆอย่าฟ้าวเบื่อไปไสเด้อจ้ะเพราะว่าเรา เลี้ยงระบบปิดเนาะจ้ะเราบ่ได้เลี้ยงระบบเปิด ก็เราก็จะถ่ายแต่อยู่ข้างในบ้าน บางครั้งตอนเช้าเราก็จะปล่อยไปแล้วก็มี ถ่ายคลิปให้ดูข้างนอกบ้าง แต่ตรงถนนนี่แหละจ้ะ ตรงในซอยเรานี่แหละ เนาะ กดติดตามดีไหมคะ แมวน่ารักทุกตัวเลยค่ะ <laughs> แล้วแต่หนูเลยค่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ก็ ขอขอบคุณจ้า นี่ก็ พากันกิน แล้วนน นะ ดูเหมือนที่จะแคบลงทุกวันทุกวันนะยิ่งตัวโตเมื่อก่อนแมวเด็กนะ กดแล้วค่ะติดตามโอ้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ ชื่ออะไรนะน้องปิมเนาะ น้องปริม ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มากดติดตามให้ ป้าเนาะ เรียกป้าหรือยายก็ได้เนาะเพราะว่า เราก็อายุเยอะ ก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็มีหลานอายุ15 ปีแล้วเนาะ เรียนอยู่ม.3 แล้ว ยังไงก็ขอบพระคุณหลายๆจ้าพ่อๆแม่ๆ FC ทั้ง5ท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามานู่น ตัวหนึ่งก็กินอยู่ข้างบน นี่ก็ข้างล่าง พัดลมนี่เราไม่ได้ว่าขาดพัดลมเพราะขาดพัดลมบ่ได้ได้จ้ะอยู่ข้างนอกยุงมันขบ ยุงเยอะมากตัวแต่มีแต่ตัวเริ่ม เมื่อก่อนก็สงสารลูกเต้านะ อยู่ข้างบนนะกำลังกินอยู่นะ นู่น กินงอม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 อยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ ก็ จะมีเป็นบางช่วงปิดเสียงไว้เด้อจ้ะ หนูเพิ่งป.4 เองจ้านั่นแหละ หนูเพิ่งป.4 ขอบใจมากนะลูก ถ้างั้นก็เรียกคุณยายได้เลย ก็จะมีเป็นบางช่วงในสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้ง7ท่านเด้อจ้ะที่เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ ขอบพระคุณหลายๆจ้าที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะเด้อ กดกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะพี่น้อง